ขุมจบไปแล้วนะครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้มาต่อกันด้วยกายแท้เลยแล้วกันนะครับ กับกายแท้หลงหลงนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวไปดูของข้างในตู้ก่อน ก็บอกว่าของข้างในตู้นะครับ รอบนี้รางวัลการันตีเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยครับ กับ กระดูกนะครับ ที่เป็นกระดูกพัฒนานะครับ ของมังกรขาวนั่นเองนี่ ก็โอ้โห คือแบบคุณสมบัติเนี่ยผมถือว่ามันว้าวมากเลยนะครับ อันนี้คือแบบ สายตีกระดูกเนี่ยน่าจะแบบแรงมากๆ แล้วก็น่าจะชอบกันด้วยนะครับ กับชิ้นนี้ อ่ะชิ้นแรกครับก็แน่นอนครับว่าเป็นกระดูกพัฒนานะครับของมังกรขาว แล้วก็ มีเหล็กกล้าสามร้อยครับ ถ้าเกิดใครได้อันนี้สองชิ้นนะ อีกชิ้นหนึ่งนี่คือเหล็กกล้าแบบอิ่มๆเลยนะครับ อันนี้ แล้วก็มีตัว กายแท้ดงหลงครับ กายแท้นาลีครับ อันนี้มาในตู้นี้ด้วย แล้วก็อันนี้เป็นแพ็คเลือกแก่น เอส พี เอส เอส อาร์ ทั่วไปนะครับ แหวน ห้าหมื่น นี่ โอ้โห อย่างเยอะ แหวน ห้าหมื่น คือ แปดสิบ วง โคตรจะเยอะ แล้วก็อันนี้เหรียญแรกครับ เหรียญแรกนี่คือได้มาก็ถือว่าดีนะ เอาไว้แลกของในร้านค้าได้ แล้วก็อันนี้คือสามารถสะสมได้ครับ ไม่ได้หายไปไหนนะเหรียญนี้ แล้วก็ อันนี้กล่องมิตรภาพครับ เลือกได้ โอเค อันนี้ไม่ได้สุ่มนะครับ แล้วก็ชิ้นนี้เป็นชีพจร อันนี้สุ่ม แล้วก็อันนี้แพ็ครวมแหวนหลอม อันนี้ก็สุ่มเหมือนกันครับ แน่นอนว่าสองชิ้นเนี้ยมันค่อนข้าง เรียก เรียกว่าไงดี จริงๆ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าดวง ดวงไม่ดีก็เกลือครับ แต่ถ้าดวงดีออกชิ้นนี้ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ ออกชิ้นนี้คือโอเคครับ ที่เหลือก็คือเกลือ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับ มันคือแหวนเราทำเยอะอยู่แล้ว อันนี้ก็คือ ได้ชิ้นไหนมาก็ถือว่าดี อันนี้ถือว่าดีแล้วกันนะครับ แต่อันนี้คือมีเกลือ อ่ะ สรุปคือตู้นี้นะครับ มันจะมีเกลืออยู่ตรงชีพจรสามอันแรกอันนี้เท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็เป็นของที่ ใช้งานได้ทั้งนั้นเลยครับ อืม ไม่ได้น่าเกลียดนะ ชีพจรอันนี้ เอ้ย ตัว ตัวแพ็คเลือกมิตร เอ้ย กล่องมิตรภาพอันนี้ก็ใช้ได้ครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ของแรกสำหรับตู้นี้นะครับ จะมีกระดูกมังกรขาวนะครับ เป็นแบบชิ้นแบบชิ้นเดิมอะครับ ชิ้นก่อนพัฒนา อันเนี้ยถ้าใครไม่มีก็แลกชิ้นนี้ได้ครับ แล้วก็ไปพัฒนา อ่ะ มีกายแท้นี่คือแบบโหอย่างเยอะ กายแท้นี่เยอะมากครับ อันนี้เป็นที่อัพสายใยนะ เลเวลหกสิบขึ้นไปครับ ของนาลีกับ หลงหลง เอส พี อันนี้ก็สายใยทั่วไปครับ กระดูก รอบนี้คือกระดูกเป็นแบบซับ เอส พี ธรรมดาครับ ค่อนข้างผิดหวังนะ จริงๆผมอยากให้มีแบบสายสามเข้ามาด้วยนะ น่าจะดีมากเลยครับอันเนี้ย แล้วก็ชุดเทพหกดาว เป็นแค่ส่วนแขนกับขาเท่านั้นนะครับ ไม่มีหลัง ไม่มีลำตัว ไม่มีอก ไม่ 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 ไม่มีส่วนหัว ก็ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะอันนี้ แต่ออปชั่นการันตีน่าจะโอเคอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นแก่นครับ โอเค แก่นสามแบบ ไส้กรอก อ่ะ อันนี้ก็น่าสนใจครับ ไส้กรอก แล้วก็มีแหวนครับ แหวนเจ็ดแบบเลือกได้ อันนี้ดี ใครที่ทำแหวนเจ็ดยังไม่ถึง ยังไม่ตันนะ อันนี้คือดี อ่ะ ชุดเทพทั่วไปไม่มีอะไรนะครับ มีไส้กรอก อันนี้ก็ดีนะครับ ตัวดอกไม้เนี่ย ใครที่ยังขาดเนี่ย ถือว่าเอาไปใช้ได้เลย อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ก็วันนี้ผมจะสุ่มอยู่ที่ หนึ่งร้อยโลแล้วกันนะครับ เพราะว่าแลกตั๋วมา หนึ่งร้อย พอดี แล้วคือเพชรก็เหลือน้อยแล้วด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าจะไหวไหมครับกับตู้นี้ แล้วก็คือการันตีตู้นี้นะครับ ตัวกระดูกพัฒนานะครับ ของมังกรขาวเนี่ย อยู่ที่ สี่ร้อย เลย ตึงอยู่นะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่น้อยๆเลยครับ ตู้นี้ แล้วก็การันตี อ่า ของหลงหลง เอส พี หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ แล้วก็นาลี เจ็ดสิบ กับกายแท้ อ่ะ มา โอเค เริ่มกันเลย รอดหรือเปล่าเนาะตู้นี้ ขอได้ไหม ร้อยใบเนี้ย ออกกระดูกมาเลยได้ไหม อะไรอะครับ ทะเลลึก เฮ้ย กายแท้ออกมาเลยรอบแรกอะ โอ้โหย โห กายแท้แบบ โคตรสวยตัวนี้ สวยมาก อ่ะ โอเค เปิดปุ๊บ กายแท้นาลีมามาปั๊บเลยครับ อ่ะ ก็ถือว่าดีนะ ยังดี ยังดีที่กายแท้ออก อันนี้คืออะไร แหวนห้าหมื่น <laughs> โอเค ต่อครับ อันนี้เงียบ เงียบเลยครับ ชื่อไม่ขึ้น เงียบกิ๊บโอ้โห อันนี้ก็ชื่อไม่ขึ้น ผมไม่รู้ว่ารอบนี้ตัวเกมเวลาเราได้กระดูกเนี่ย ชื่อขึ้นไหม น่าจะทำขึ้นนะ มันเคยมีบางตู้ครับที่แบบว่าได้ ได้ของดีแล้วแบบชื่อไม่ขึ้น ค่าโชคตอนนี้คือ สามสิบ ใช่ไหม อ่ะ โอเค ไปต่อ โอ้โห ชื่อไม่ขึ้นอีกแล้ว อือหือ ของแต่ละอย่างครับ ไม่ได้มีอะไรดีเลย คือตู้เนี้ย ของในตู้มันน้อยครับ แล้วคือแต่ละอย่างนี่ก็ เออ มีดีอยู่ ก็ ก็มีดีอยู่บ้างครับ แต่ก็ถือว่าเป็นตู้ที่มีของเกลือค่อนข้างน้อยครับ ตู้นี้ แต่ของใช้งานนี่คือเยอะจริง อ่ะ โอ้โห เหรียญแรกเพียบเลย ได้เหรียญมาเพียบเลย ห้าสิบโลผ่านไป ต่อ เฮ้ย โอ้โห ชื่อขึ้นแบบนี้ แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่กระดูก ผมนึกว่าจะออกกระดูก อ่ะ กายแท้นาลีมาครับ ตัวที่สอง อ่ะ ตอนนี้คือผมรอลุ้นกระดูกอยู่นะ อ่ะ โอเคครับ กายแท้นาลี หกสิบโลผ่านไปนะฮะ หลงหลงก็ยังไม่มา มา เอาหลงหลงออก เอาว่ะ วันนี้คือแบบ อือหือกายแท้ออกรัวๆครับ ปลดล็อกไปแล้วครับ กับกายแท้หลงหลง อ่า ได้หนึ่งร้อยเศษเลยนะ กายแท้เนี่ย เจ็ดสิบไปแล้วครับ ถือว่าผมไม่การันตีกายแท้นะ ทั้งตัวของหลงหลงแล้วก็นาลี แต่อันนี้ดิ กระดูกเนี่ย ยังไงก่อน <laughs> ถ้าสี่ร้อยนี่คือหนัก หนักจัดเลยนะ มา ต่อครับ โอ้โห ชื่อไม่ขึ้น อื้อหือ รอบนี้คือหนักอยู่ ตอนนี้เราเหลืออีกทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งครับ วันนี้เอาแค่ หนึ่งร้อย ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมี quest เนาะ ก็อย่าสุ่มเกิน หนึ่งร้อย เลยครับ เปลือง เราเก็บ quest รายวันดีกว่า มา ต่อ โอ้โห เงียบกริบ มา สิบ สุดท้ายครับ ขอแบบชื่อขึ้นเป็นกระดูกเลยได้ไหม เนี่ย มาหน่อยเหอะ จะได้ไม่ต้องลุ้นเยอะ <laughs> เก้าสิบ แล้วครับ มา สุดท้าย ฮึบ โอ้โห เงียบ จบแล้ว ผมว่าตู้นี้ผมโดนอีกแน่เลยครับ อ่ะ โอเค จบ ก็ประมาณนี้ กับ อืม ตู้กายแท้หลงหลง เอส พี อ่ะ โอเคครับ ก็ใครที่กำลังสุ่มตู้นี้อยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ กับตู้นี้ แล้วก็ขอให้ได้กายแท้กันเยอะๆครับ ได้กายแท้หลงหลง ได้กายแท้นาลีนะครับ แล้วก็รวมถึงกระดูกชิ้นนี้นะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆ ได้กันเร็วๆ ก่อนการันตี ขอสักแบบร้อยหนึ่งออกอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เออ ผมไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ให้เพื่อนๆได้ก็พอ อ่ะ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ไปแล้วครับ แล้วเจอกันครับ see you ครับ